โห อากาศสดชื่นมาก เช้านี้มีหมอกด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะที่รังสิต ก็ยังพอดีเนาะ ไม่รู้ว่า เป็นหมอกหรือว่า PM แต่ก็เลิศอยู่ นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะไป เชียงใหม่ โดยการนั่งรถทัวร์ของนครชัยแอร์ค่ะ เราจะมารีวิวไปด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ขากลับอาจจะมีการนั่ง ไม่นั่งอะนอนรถไฟนะคะ นอนรถไฟตู้นอนกลับ มาที่รังสิตกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7 โมงนะคะ คือรถเราออกประมาณ 9:20 เนาะ ประมาณสัก 8:30 ค่อยไป เพราะว่าเราอยู่ห่างจากสถานีขึ้นรถ ของนครชัยแอร์ไม่ไกลมากนะคะ นั่งเรียกรถไปแป๊บเดียวก็ถึงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่า ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9:30 เราขึ้นรถมาแล้วอยู่บนรถนครชัยแอร์นะคะ ที่นั่งของเราก็จะ นั่งเลือกนั่งด้านหน้าสุดเลย นี่ชีก็จะมีจอแบบนี้ให้นั่งนะคะ ที่เราเลือกมาจะเป็นโกคาร์ทนะคะ จะปรับเบาะได้นะ ปรับเบาะได้อะไรต่างๆ ปรับเบาะ ปรับเบาะ ปรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับเบาะ แล้วก็จะมีสายชาร์จให้ เป็นหัว USB นะคะทุกคน คือทุกคนต้องเตรียมสาย USB มาเสียบนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำใดๆเอ่ย นี่ที่ใส่ของใดๆ แล้วก็จะมี อ๋อ ตรงนี้เราขึ้นยังไงอะ อันนี้ขึ้นยังไงวะ นี่ทุกคน ก็นี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้เลย เอาขึ้นมาแบบนี้ เลิศนะ เก๋ ก็คือเราอะนั่งมาตอนกลางวันใช่ไหม ก็จะมีเซตขนม น้ำผลไม้ใดๆเอ่ย แล้วก็มีข้าวกลางวันนะคะ คิดว่าน่าจะแจกให้ตอนกลางวันนะ โอเคทุกคน แอบเลทหน่อย แอบเลทมาประมาณ 10 นาทีได้ แต่ไม่เป็นไร เย็น แอร์เย็นเวอร์ นี่
ผู้โดยสารมีลงระหว่างทางไหมคะ ผู้โดยสารมีลงระหว่างทางไหมคะ
ทุกคนเราลืม ให้ดูว่า ชีมีความเฮ้ย มีเขาปรับตรงนี้ด้วยนะ ปรับที่วางเท้าให้ขึ้นมาอะไรแบบนี้ ให้นอนเหยียดเท้าอย่างนี้ได้เลย นี่นอนเหยียดเท้าอย่างนี้เลย เลิศอยู่นะโอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอะไปดูห้องน้ำกันด้วย
นี่นะคะทุกคนในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังสุดอย่างนี้เลย
วิธีเปิดก็ เปิดอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไป เข้ามาก็ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีที่ล้างมือ อุ้ยมันก็จะแอบยกเยกนิดนึง แนะนำให้มาแค่คนเดียวนะคะ นี่ก็จะมีที่ล้างมือแบบนี้ แล้วก็ด้านขวานะคะ จะเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำแบบนี้ คือก็จะมีไฟสลัวๆจริงๆมันเปิดไฟได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหน ก็จะ นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ล้างมือแบบนี้ตรงนี้นะคะกลิ่นไม่เหม็นเลยหอมอยู่นะ นี่วิทิชชู่ชักโครกอุ้ยเซนเซอร์โอเคค่ะ เลิศ นี่นะคะ ก็จะอยู่หลังสุดอย่างนี้เลยนะคะ เบาะเราจองที่นั่งอยู่ตรงนู้นหน้าสุดนั่นเลย คือมันโยกเยกมาก ทุกคนแอบโยกเยกนิดหนึ่ง ใช้เวลาเดินทางประมาณ น่าจะ10 ถึง 11 ชั่วโมงเลยค่ะ จากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะ ทุกคนเรารู้วิธีเปิดไฟแล้วค่ะทุกคนอ่ะเธอเปิดยังไง นี่จ้าเปิดตรงนี้จ้า ปุ๊บ แล้วเขาก็จะมีพัดลมดูดอากาศเปิดออกมานะคะทุกคน อ่ะปิดปิด เออเลิศเวอร์ไปไปไป เลิศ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  วิแอบยกนิดนึงนะคะทุกคน นี่ที่นั่งก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะที่นั่งก็จะเป็นเบาะนิ่มๆแบบนี้ จะเป็นแบบ หมอนที่รองคอใช่ปะ คือจะบอกว่ามันนุ่มมากแล้วมันนอนสบายมากเลยนะ จะมีเวลาด้วยมีเวลาบอกแบบนี้ กันไป แล้วก็ฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นสถานะของห้องน้ำนะคะว่า มีคนอยู่ไหม ถ้าเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยก็คือไม่มีคนนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นสีแดงไม่แน่ใจ ถ้าเป็นสีแดงก็คือ มีคนอยู่นะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าอร่อยมาก เหมือนแบบ ข้าวแบบไก่ ไก่ผัดพริกเกลือหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแบบนั้น อร่อยอะอร่อยดีเค็มๆ เค็มๆนัวๆ ทุกคนคะ ตอนนี้เราถึงสถานี นครชัยแอร์ที่เชียงใหม่แล้วนะคะ ทุกคน เราแม่มารับนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถแม่แล้วนะคะ ก็มีแอบบ่นนิดนึงเนาะมีความเลทนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็ถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ ทุกคน
1 ชั่วโมง
ทุกคนเช้านี้ที่เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่นะคะ 15 องศา หนาวมาก หนาวสุดๆ เย็นสบายมาก นี่นะคะทุกคนเรามากินข้าวโซอิ เป็นแบบว่าข้าวซอยเส้นสดนะคะ นี่นะคะทุกคน จะเป็นผสมผสานความไทยมิกกับญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ เขาจะทำเส้นสดเองเลยนะคะ ใช่ค่ะทุกคนเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเราเขียน3ใช่ไหม
นี่นะคะเราได้มาแล้ว เป็นที่สั่งไปนะคะ เป็นข้าวซอยไก่นะคะ เพิ่มไข่กุ้งมาแบบนี้ นี่นะคะ ทุกคนเราอยู่ร้าน Flip and Flip แล้วนะคะ เป็นร้านโดนัทเจ้าดัง ที่เชียงใหม่เลย ถ้าเกิดว่าใครมาเชียงใหม่นี่
Wow.
ต้องได้มาทานร้านนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว คือว่าเรามาเวลาประมาณ ตอนนี้กี่โมงนะ
11 โมง
ตอนนี้ 11 โมงนะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทันเลย คือ ของหมดเยอะมากก็เลยได้มาประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะจะเป็นครีม crumble นะคะ นี่คือมัทฉะ honey bun นะคะ อันนี้ก็คือช็อกโกแลต stick นะคะ นี่คือ coconut Nutella นะคะ ทุกคน นี่นะคะ
อันนี้ของเธอเหรอ
อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลต stick นะคะ เดี๋ยวลองเรามาชิมกันเลยดีกว่า
นี่นูเทลล่าเหรอ
อร่อยมาก
ลองชิมของพี่ดู หนูกินครีม
ขนมปั
crumble ของหนู
งนุ่มมากทุกคนก็คือช็อกโกแลตเขาอร่อยมาก หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานมาก อันนี้นะคะเป็น coconut Nutella นะคะ ข้างในก็จะมีไส้ Nutella อย่างนี้เลย ฉ่ำๆ คือ ขนมปังนุ่มมากทุกคน ดูดิ มาทุกคนเรามาลองมัทฉะดีกว่า
ชิ้นละ 30-40พี่กลับมากิน
โอ้ คือกรอบมาก
อร่อยจริงอ่ะ
ขนมปังนุ่มมาก หอมชาเขียว หอมชาเขียว หอมขนมปัง ดู คือนุ่มมาก
เออ อืม
Dinner
เอาไปให้ใครอ่ะตัว
ลง YouTube จ้ะ ลง YouTube จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันที่ 28 เราจะกลับ รังสิตกันวันนี้นะคะ เราขึ้นรถไฟแบบตู้นอนนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเลย แต่ก่อนจะไปนะคะ เราจะไปทานข้าวกันก่อนเลย นี่นะคะทุกคนเรามาคาเฟ่แถวบ้านนะคะ เขามีงานศิลป์ให้ทำด้วย ลืมบอก
เนี่ยค่ะทุกคนที่นี่เขาก็จะมีแบบว่ากิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยนะ มีของขายด้วยอะไรประมาณนี้ กระเป๋าเอ่ยอะไรเอ่ยของเล่นเอ่ย นี่นะคะด้านหลังร้านก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้ชิลๆ มาทุกคน
อุตส่าห์เต้ากลางรอถ่าย
อันนี้เป็นชีสเค้กนะคะบลูเบอร์รี่ น่าจะ อันนี้ก็น้ำนะคะ ทุกคนเราลืมถ่ายนะคะ นี่นะคะเราสั่งเป็นสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งมานะคะ นี่มาชิมกันดีกว่า อร่อยมาก คือ มันหอมเบคอนมากอะ หอมเบคอนแล้วคือ เส้นเขากำลังดีเลยอะต้มกำลังดีเลย นี่นะคะข้าวผัดเบคอนนะคะ อร่อยมากเลย เบคอนหอมมาก ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่ที่ สถานีรถไฟแล้วนะคะ ของเราเหมือนจะชานชาลาที่4 บ่าย 3:30นะคะ สถานี4ก็อยู่ตรงนู้นเอ้ามาแล้ว นี่เลยนะคะ รถไฟเรา นี่นะคะ รถไฟ ชานชาลาที่4 3:30ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2:30นะคะ ก็ รถไฟก็มาแล้วเราก็สามารถขึ้นไปร้อยเลย เสียงดังมากจะบอกว่าคนเรานะคะ นอนตู้นอนก็จะอยู่ที่คันที่3นะคะ นี่คันที่3ตรงนี้นี่ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เนี่ยค่ะ ตู้นอนก็จะเป็นแบบนี้เลย เราขึ้นมาตอน 3:30ใช่ไหมเขายังไม่ทำที่นอนให้นะคะ น่าจะออกไปสักพักแล้วเขาจะมาทำเป็นเตียงให้ ตอนนี้ก็จะเป็นที่นั่งก่อน นี่ค่ะ นั่งแบบนี้เลย แล้วก็เตียงบน เรานอนเตียงบนนะคะ เตียงบนเราจะอยู่ข้างบนตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ข้างล่างเก็บกระเป๋าได้ กว้างอยู่นะ เก็บกระเป๋าได้ตลอดทางเลย เนี่ยเห็นไหม ใต้ที่นั่ง แล้วก็ข้างบนก็จะมีที่เก็บกระเป๋า แบบนี้ นะคะ ถ้ามีผ้ามงผ้าม่าน เดี๋ยวถ้าเขาปูเตียงแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ตู้เสบียงก็อยู่ด้านหลังเราแบบนี้เลย นี่จ้า ตู้เสบียง โอ้ไม่เป็นแบบ เหมือนร้านอาหารอะไรอย่างงี้บนรถไฟ ตู้เสบียง กาแฟ 40 บาท ตอนเช้ามาแล้วก็มาสั่งมาซื้อได้ ตอนนี้น่าจะอยู่ ลำพูนนะคะทุกคน น่าจะถ้าถึงลำปางเราน่าจะ มาทำเตียงให้ คือจะบอกทุกคนว่าแอร์เย็นมาก ก็เลย มีผ้าห่ม ใดๆเอ่ย ผ้าห่มมานอนนะคะทุกคน ก็คือแบบ เตียงล่างก็จะมีหน้าต่างให้ดูวิวเลยนะคะ แต่ว่าเตียงบนเราจะไม่มีหน้าต่าง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็นอนยาวๆไป
นี่นะคะทุกคนเราขึ้นมาแล้วข้างบนนะคะ ก็จะมีแบบว่าผ้าม่านแบบนี้ปิด ข้างบน ทางขึ้นมาก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะเราปีนขึ้นมา ลำบากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ห้อยกระเป๋าได้ ห้อยกระเป๋าห้อยเสื้ออะไรเงี้ย ไม่มีหน้าต่างนะคะข้างบน ถามว่าแคบไหม แคบ แคบกว่าด้านล่างนะคะ แต่ว่านอนได้นะ นอนได้แต่ว่าเตียงล่างมันจะใหญ่กว่า เตียงล่างจะใหญ่กว่าแล้วก็นอนสบายกว่านะคะ แล้วก็ตอนนั่งนี่หัวก็ติดอยู่นะ หัวติดอยู่ ไอ้สูง 160ก็หัวติดอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่น่าเกลียดนะ มันก็นอนเหยียดได้อะ มีจริงๆมันมี รูชาร์จให้ชาร์จนะคะ เป็นหัว USB ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ ชาร์จได้ แต่ว่าข้างบนเนี่ยน่าจะพัง ก็พอใช้ได้ค่ะ คนไม่แย่มาก นี่นะคะทุกคนเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะคะ เราก็มานอนแหละ ก็โอเคนะ ก็เหยียดได้ เราสูงประมาณ 160 นะคะ ก็นอนโอเคเลย ไม่ติดไม่ขัด แต่ว่าข้างๆก็ แอบมีแขน ข้อศอกชนนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันก็โอเค แต่ว่า ไฟเขาก็ไม่ปิดนะคะ ตรงทางเดิน ไฟทางเดินก็จะเปิดตลอดเวลาเผื่อมีคนไปเข้าห้องน้ำเนาะ พอปิดผ้าม่านแล้วก็ช่วยมืดนิดนึงก็นอนได้ไม่แย่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะมี ให้วางโทรศัพท์ได้ตรงเนี้ย มันจะเป็นตะกร้าวางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีรูชาร์จ USB ตรงนี้ แต่ว่า ของเรามันชาร์จไม่ได้อะเขาบอกว่าไฟมันไม่มี แล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นไฟ แต่ไฟมันไม่มีไง มันเปิดไม่ได้ เนี่ยน่าจะเป็นไฟหัวเตียงอะไรเงี้ย ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ก็เอาผ้าห่มมาเองนะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นผ้าห่มของเขาที่เขาเอามาให้ ที่เขามีให้นะคะ หมอนแอบแข็งนิดนึง หมอนไม่นุ่ม หมอนแอบแข็ง แต่ก็ไม่ได้แข็งถึงโป๊กขนาดนั้นนะคะ ก็โอเค ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่คือจะครึ่งแล้ว ก็ใกล้จะถึงรังสิตละ เขาก็จะมาขอเก็บเตียงแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา 5:20 นะคะ เรากำลังเรียก รถนะคะ ให้มารับ ก็อยากจะบอกว่า ลืมถ่ายห้องน้ำแต่ว่าจะบอกว่าห้องน้ำไม่กล้าถ่ายเท่าไหร่ ห้องน้ำของรถไฟขบวนนี้จะเป็นแบบว่า ปล่อย <laughs> ลงด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเลย คือแอบไปส่องมาแล้วก็เห็นมันลงไปด้านล่างเลย ก็คือเห็นวิวก้อนหินแบบผ่านรูตรง <laughs> ชักโครกนะคะ ก็ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ ระหว่างรถทัวร์กับรถไฟเนาะก็ราคาเท่าๆกันนะคะ ราคาประมาณ 600-700 บาทนะคะ ก็ ถ้า ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือรถไฟอ่ะมันจะได้นอน ราคาเนี้ยมันได้นอน แต่ว่ารถทัวร์จะเป็นแบบนั่งแทน แต่ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ รถทัวร์นะคะ ราคานี้600กว่าบาท600ก็ถือว่าตีว่าเป็น700แล้วกัน จะมีเซ็ตข้าวให้ด้วย ที่เรามาตอนเช้าใช่ไหม เขาก็จะมีข้าวกล่องให้เป็นข้าวนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนน่ะ ก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่ารถไฟไม่มีเซตอาหาร ไม่มีเซตอาหารรวมในตั๋ว แต่ว่าจะมีคนมาขายนะคะ มาขายแยกเอาเมนูมาให้ดู ก็ที่ดูก็100กว่าบาท ร้อยขึ้นหมดเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนจะเลือกเนาะ ห้องน้ำรอบนี้มารถทัวร์ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำกลิ่นไม่เหม็นกลิ่นหอมรถทัวร์นะครั้งนี้นะคะ ส่วนรถไฟ ขบวนนี้ที่มามีกลิ่นนิดนึงนิดหน่อยๆแล้วแต่ขบวนด้วยแหละคิดว่า นะคะ แล้วแต่เราเลือกด้วยแหละ ว่าเราเลือกแบบไหนได้แบบไหนอะไรอย่างนี้ ก็ แล้วแต่จากที่ดูคลิปมาก็ให้ทุกคน แล้วแต่คนชอบดีกว่า แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหนนะคะ ก็เรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะ คือถ้าเป็นรถทัวร์มันก็ขับบนถนนใช่ไหมบนถนนปกติมีไฟแดงมีรถสัญจรไปมาไปมาอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะอาจจะอันตรายกว่ารถไฟหน่อยเพราะรถไฟมันก็อยู่บนรางเนาะ แต่รถไฟอ่ะ ไม่มีไฟแดงไงมีแต่ว่าจอดเป็นสถานีสถานีไป แต่ว่ารถทัวร์ก็จะมีไฟแดงบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะเราเป็นคนนั่งอยู่แล้วเนาะ แต่แล้วแต่คนเลือกแล้วแต่คนชอบมากกว่า ก็คลิปนี้ ก็คงจบแค่นี้แล้วค่ะ เรียกรถก็ถึงหอแล้วก็ พักผ่อนจบ บ๊ายบาย